ตาไปขอวีซ่าเชงเก้นมาปรากฏว่าไอตาไม่ได้วีซ่า ถามรายละเอียดเยอะมากเลยนะถามว่าไปกับใครแฟนอยู่ไหนทำงานอะไรธุรกิจอะไรเอางานแฟนมาดูอะไรอย่างเงี้ยให้ฟ้าไปเหอะยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาไปเที่ยวจนหลายรอบจนหลายรอบอีนี่ยังไม่เคยไปไหนเลยไปไกลสุดคือพัทยาชลบุรี If you wanna be loved, just be yourself. ทุกคนค่ะ เกิดเรื่องที่น่าเศร้ามากเมื่อวานนะคะไอตาได้รับพาสปอร์ตกลับคืนมานะคะเพราะไอตาไปขอวีซ่าเชงเก้นมาปรากฏว่าไอตาไม่ได้วีซ่า เสียใจแต่เราก็ต้อง move on ให้ไวพอรู้ผลว่าไอตาไม่ได้วีซ่าไอตากับแฟนก็คุยกันยกใหญ่เลยว่าจะต้องทำยังไงทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะยื่นขอวีซ่าใหม่อีกรอบค่ะแล้วเราก็ทำการกดคิวขอวีซ่าใหม่รอบตั้งแต่เมื่อคืนเลยแล้วก็ได้คิวแบบด่วนจีมากเหมือนไม่รู้ว่าฟ้าเป็นใจหรือว่าฟ้าแกล้งได้คิววันนี้ตอนนี้เลยค่ะทุกคนโอ้โหแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราได้คิวเร็วเราต้องจัดเตรียมเอกสารให้เร็วเวลาที่เราไม่ได้วีซ่านะคะเขาจะไม่ได้คืนเอกสารมาเพราะฉะนั้นไอตาต้องเตรียมเอกสารใหม่หมดเลยนับหนึ่งสาเหตุที่ไอตาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีหลักฐานในเรื่องของการเงินหรือการ support ตัวเองในทางการเงินได้มากพอเขาไม่แน่ใจว่าเราจะมีเงินไปเที่ยวหรือเปล่าไอตาก็เลยแบบเอ๊ะ
เขาจะไม่แน่ใจได้ไง แล้วก็มานั่งนึงไอตาเนี่ยยื่น statement ของบัญชีบริษัทไปชื่อบริษัทไอตาเวิลด์จำกัดนะคะไอตามองว่าเขาอาจจะคิดว่าบัญชีบริษัทเนี่ยมันไม่ใช่บัญชีส่วนตัวของคุณเขาก็ไม่รู้นี่ว่าต่อให้คุณมีเงินในบัญชีบริษัท แต่คุณจะมีสิทธิ์ใช้เงินนั้นได้ไหมไอตาก็
อืมก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่ไอตามไม่ได้เขาบอกว่าไอตามไม่ได้ลงรายละเอียดในทริปมากพอเขาไม่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็เขาไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรแน่เขาอาจจะมองว่าไปเที่ยวจริงๆเหรอหรือไปทำอะไรครั้งนี้นะคะไอตาก็เลยเอามาปรับปรุงในการทำเอกสารใหม่ซึ่งไอตาก็เตรียมเอกสารไว้เยอะมากเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็มีเพิ่มเอกสารในส่วนที่มันเป็นข้อที่เขาแจ้งมาว่าเขาไม่ให้วีซ่าเราแฟนเนี่ยก็เลยให้คุณแม่ของเขาเนี่ยออกเอกสารเป็นจดหมายเชิญมาให้นะคะเสร็จแล้วก็มีเพิ่มเติมเอกสารในเรื่องของ statement นอกจากบัญชีบริษัทแล้วไอตาก็ไปขอเออ statement บัญชีส่วนตัวมาเองด้วยนะคะซึ่งแบบสองบัญชีเลยแล้วก็มีการเขียน plan ของทริปนี้ว่าเราจะไปไหนทำอะไรอย่างละเอียดเลยว่าวันนี้เราจะอยู่ที่เมืองนี้วันนี้จะไปนั่งรถไปเที่ยวที่เมืองนี้เขียนแบบละเอียดมากเหมือนเขียนเรียงความตอนเด็กๆเลยนะคะต้องขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ emergency ของไอตาเลยนะคะคือมันฉุกเฉินมากๆเลยตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะเช้านี้แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไอตาจะเตรียมตัวไปขอวีซ่าเชงเก้นกันไปเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน <coughs> อุ๊ย พูดมากคอแห้งตื่นเต้นด้วยรู้สึกแบบโอ้ยยังไงไม่รู้มือไม้สั่นไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไอตาขอไปเตรียมตัวแป๊บนึงนะคะขอไปดื่มเครื่องดื่มอะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราออกไปกันค่ะ ตื่นเต้นมากเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ขอวีซ่าเราไม่ผ่านอ่ะ มันทำให้ตาแบบ nervous ไปหมดเลยอ่ะเป็นสถานการณ์ emergency มากๆเลย ปกติตาเป็นคนมั่นมากเลยนะ แบบทำเอกสารอะไรพวกเนี้ยก็ไม่เคยโดน reject ครั้งเนี้ยครั้งแรกเสียความมั่นใจมาก หืมอันเนี้ยอร่อยมากทุกคนตัวนี้นะคะ เครื่องดื่ม C Vit Plus Fiber นะคะเขาเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีผสมไฟเบอร์นะคะ เป็นรสองุ่นมัสแคตอร่อยมาก พวกเธอเคยกินกันไหมองุ่นมัสแคตที่มันจะแบบแพงๆอ่ะในซูเปอร์เออฉันก็กินไม่ได้บ่อยหรอกแต่ว่าอันตัวเนี้ยรสองุ่นมัสแคตอร่อยมากค่ะอืม สดชื่นขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะคะ วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ วิตามินซีสูงเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของพวกภูมิต้านทาน สุขภาพโดยรวมเนาะ แล้วก็ไฟเบอร์อีกนะคะ กากใยอาหารในเรื่องระบบทางเดินอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องดื่มตัวนี้นิดนึง นอกจากอร่อยแล้วก็ยังช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวมด้วยจ้า สถานการณ์ emergency แบบนี้ ได้ดื่มอะไรดีๆ ก็ทำให้ตารู้สึกแบบ happy โอเคไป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 ทุกคน คือเดี๋ยวไอตาจะไปทำการขอวีซ่าเนาะ แต่คิดว่าอาจจะแบบถ่าย footage ในออฟฟิศอะไรเขาไม่ได้ เขาจะไม่ให้ถ่ายอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะกลับมาเมาให้กันฟังว่ารอบนี้เนี่ย ดูทรงแล้วเป็นยังไง ราบรื่นดีไหม เจอกันค่ะ
มาแล้วเป็นไง
วุ่นมาก เฮ้ยไปไปไปเข้าบ้าน ไม่ใช่เลยนะ ร้อน <laughs> วันนี้มันร้อน ทุกคนวันนี้รอบนี้นะ คือรอไม่นานเท่าไปขอรอบแรก ตอนที่ไปขอวีซ่ารอบแรกแต่รอทั้งหมดสามชั่วโมง รอคิวสามชั่วโมงไปตั้งแต่เช้า แต่รอบนี้ได้คิวบ่ายหนึ่ง รอแค่ประมาณสองชั่วโมง เอ้า ก็ยังนานอยู่ดีรอบนี้นะคะ พอถึงคิวไอตาไอตาก็ไปเจอเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิง แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ของสถานทูตนะ ถ้าเกิดขอวีซ่าเชงเก้นเนี่ยตอนนี้จะต้องทำผ่าน วี เอฟ เอส ทั้งหมดแล้วนะคะ วี เอฟ เอส เหมือนเขาเป็นองค์กร organization บริษัทอะไรสักอย่างที่เหมือนเป็นตัวกลางที่จะรวบรวมเอกสารให้สถานทูตแต่ละประเทศอีกทีนึงเหมือนเป็นการลดภาระของสถานทูตที่จะต้องมาเช็คเอกสารให้อะไรเงี้ยพอไอตาเข้าไปปุ๊บไอตาไปเจอเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงเขาก็แบบอุ๊ยคุณไอตาเหรอคะไอตาก็แบบดีใจอ่ะดีใจที่เขารู้จักเราอะไรเงี้ยไอตาก็แบบใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็ถามว่าแบบว่าไปบ้านแฟนเหรอคะไอตาว่าใช่ค่ะใช่ค่ะก็ดีใจที่เขารู้อะเนาะว่าเราแบบจะไปบ้านแฟนอะไรเงี้ยก็เอาเอกสารให้เขารอบนี้เนี่ยเอกสารก็ราบรื่นดีก็เรียบร้อยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเยอะมากอย่างรอบก่อนเนี่ยเขาถามรายละเอียดเยอะมากเลยนะถามว่าไปกับใครแฟนอยู่ไหนทำงานอะไรธุรกิจอะไรเอางานแฟนมาดูอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะราบรื่นดีหรือเปล่าคือไม่รู้เหมือนกันนะว่าการที่ตามีประวัติว่าวีซ่าไม่ได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เคยมีประวัติเรื่องแบบการระงับพาสปอร์ตอ่ะมันจะมีผลของอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกค่อนข้างแบบโอเค นะคะแต่ ไอตาถามเขาว่ารอบนี้วีซ่าเนี่ยรอนานแค่ไหน เพราะว่ามันใกล้วันที่ไอตาจะต้องเดินทางแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าปกติเนี่ยจะประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ แต่รอบเนี้ยอย่างต่ำอ่ะ สิบสี่ วันนะคะ โอเค ก็เลยแบบถ้ามันใช้เวลา สิบสี่ วันจริงๆนะ วันที่ไอตาได้วีซ่ามันจะฉิวเฉียดกับวันที่ไอตาจะบินมากไอตาจะโคตรวุ่นเลย ก็ขอให้ได้เร็ว ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่เอาเอาให้ได้ เอาให้ได้ ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากเลยอะทุกคน เครียดมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะใช้เวลากี่วันในการทราบผลและไอตาจะได้วีซ่า ไอตาจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าสักทีเที่ยวเหอะ ให้ฟ้าไปเหอะ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาไปเที่ยวจนหลายรอบจนหลายรอบ อีนี่ยังไม่เคยไปไหนเลย ไปไกลสุดคือพัทยาชลบุรี โอเค เดี๋ยวไปติดตามผลกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า แล้วนะคะ ที่รอวีซ่านะคะ ยังไม่มีข่าวคราวเลย จริงๆอะมันสามารถแบบเช็คในเว็บไซต์ได้ว่าแบบใบสมัครของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบเป็นกังวลมาก เช็คสถานะในเว็บไซต์เนี่ยก็เช็คไม่ได้ ก็ขึ้น invalid ตอนนี้กังวลมาก I'm so worried about the visa, baby, and it's so soon and we gonna our plan is so soon too on the day that we want to go. Mm, Should we book the flight?
Yeah, yeah, we should book it already because it's just gonna get more expensive.
Mm. <laughs> We just wanna get a cheap flight. <laughs>
Of course.
ทุกคนคะวันนี้เพิ่งถ่ายงานเสร็จในที่สุดนะคะ เราก็ได้อีเมลส่งมาจากสถานทูตแล้ว ว่าพาสปอร์ตของเราเนี่ยกำลังส่งออกมา ซึ่งถ้าส่งออกมาก็ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเพราะมันส่งไปรษณีย์ตอนนี้คือตื่นเต้นมากกังวลน้อยไปหมดอะไรไปหมดบอกเลย โอ้ยถ้าไม่ได้ทำไงอะแต่ถ้าได้อะโอ๊ยเอาละสถานการณ์ emergency แบบนี้นะคะ ก็ต้อง Seaweed plus fiber นิดหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าตื่นเต้นมากๆ แต่ยังไงก็ต้องดูแลผิวพรรณต้องดูแลสุขภาพดูแลหุ่นด้วยตัวนี้เลย ขอดื่มแบบหนึ่ง ตัวนี้ไอตาชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินซีสูงด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ผิวดูดีขึ้นมากนะคะ แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะจ๊ะ ใครที่แบบชอบกินเนื้อหรือว่าธาตุแข็งอะไรอย่างเงี้ย อย่างไอตาธาตุไม่แข็งหรอก แต่ว่าเป็นคนที่ชอบกินเนื้อ มันก็จะแบบอืมแน่นๆท้องนิดนึง แต่ตัวนี้ช่วยได้จริงๆ ชอบมาก เรียกว่าทั้งผิวสวยขับถ่ายดีสุขภาพดีเลยค่ะ โอ้ขอดื่มดิเดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้รอบนี้การขอวีซ่ารอบสองมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย โอ้เครียด ขอดื่มอะไรให้มันแบบอร่อยสดชื่นหน่อย <sighs> ได้ค่ะ Baby, good news. The passport is here, but I didn't open it yet because I was waiting for you to come back so we can open it together.
Oh my God.
It just arrived today. Are you excited, baby?
Yes, I, I hope it's a yes. <laughs> In the middle of the night.
<laughs> โอ้ย I got the Schengen visa! Oh my god! Yay! <laughs> Oh my god, I'm so happy! Let me see how long do I get. <gasps> Bad news! I only get three months!
Oh.
Oh my god, this is so bad.
No, it's not. I mean, at least we can go now.
Oh, but yeah, it's kind of like, kind of good, kind of.
It's good, it's good, it's fine.
Are you happy, baby?
Yeah, yeah, of course. I mean, finally, we don't have to worry about it.
Yay! ในที่สุดนะคะแต่ก็ได้วีซ่าสักทีนะคะ แต่ว่าได้แบบสั้นมาก ไม่เป็นไร คือจริงๆทริปนี้จะไปยาวมาก ก็เดี๋ยวไปแล้วก็ไปขอวีซ่าต่อที่ต่างประเทศมันสามารถทำได้นะคะ ก็นั่นแหละเราก็ไปตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มต่อมหัวใจเต้นกันอีกทีอีกสามเดือน เพราะว่าได้มาแค่สามเดือนเดี๋ยวต้องขอต่ออะไรเงี้ยก็แต่ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่มา support และเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แต่ขอวีซ่าสองรอบในปีนี้กว่าจะได้โอเค เพราะฉะนั้นเจอกันเลย EYETA in Europe บ๊ายบาย If you wanna be loved, just be yourself.
ไปเที่ยวเนี่ยมันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ เหมือนแบบสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับอะ
พาสปอร์ตก็โดนระงับกว่าจะได้ทำก็ หก เดือน ไปขอวีซ่าก็ไม่ได้ต้องขอวีซ่ารอบ สอง แล้วมีเวลาในการเตรียมเอกสารแค่หนึ่งคืน คือจะตาย เราสู้ขนาดนี้แล้วอ่ะสถานทูตต้องเห็นนะคะ